สวัสดีคะ่ะนักเรียนทุกคนสำหรับคลิปนี้นะคะเป็นตอนที่3แล้วนะในเรื่องการคูณวันนี้จะเป็นการคูณจำนวนที่มากกว่า2หลักกับจำนวนที่มี2หลักหลังจากนักเรียนเรียนจากคลิปตอนที่1กับตอนที่2ในเรื่องการคูณมาแล้ว จะใช้ความรู้ทั้งสองตอนนั้นในคลิปตอนที่3นี้นะคะอยากให้นักเรียนเนี่ยตั้งใจนะฟังคําอธิบายตามตัวอย่างของครูทีละตัวอย่างนะคะหากสงสัยหรือไม่เข้าใจให้ดูคลิปแรกนะคะของตอนที่1ตอนที่สอในเรื่องการคูณก่อนแล้วค่อยมาศึกษาคลิปนี้จะทําให้นักเรียนเข้าใจมากยิ่งขึ้นขอให้นักเรียนโชคดีค่ะ การคูณตอนที่สามการคูณจำนวนมากกว่า2หลักกับจำนวนที่มีสองหลักหลังจากนักเรียนศึกษาคลิปนี้แล้วนักเรียนจะสามารถหาผลคูณและแสดงวิธีทําโจทย์การคูณจำนวนมากกว่า2หลักกับจำนวนที่มี2หลักได้จาก โจทย์ปัญหาข้อนี้นะคะชาวสวนขุดหลุมเตรียมปลูกมะม่วงเป็นแถวจำนวน12แถวแถวละ15หลุมชาวสวนจะต้องเตรียมกล้ามะม่วงทั้งหมดกี่ต้นตอนนี้นะคะมีแถวที่ชาวสวนเตรียมไว้ทั้งหมด12แถวนะคะที่จะปลูกมะม่วงในแต่ละแถวก็ได้ขุดหลุมเอาไว้ทั้งหมด15หลุมหลุมหนึ่งก็จะใส่ต้นกล้ามะม่วงหต้น อยากทราบว่าชาวสวนเนี่ยจะต้องเตรียมกล้ามาม่วงทั้งหมดกี่ต้นสามารถเขียนประโยคสัญลักษณ์ในการหาคำตอบข้อนี้ได้คือ12คูณ15เท่ากับช่องสี่เหลี่ยมเรามาทบทวนวิธีการคูณน,นะคะ12คูณ15ตอนนี้นะคะเราเอา15เป็นตัวตั้งแล้วคูณด้วย12 ในกรณีที่ตัวตั้งและตัวคูณมีจำนวนหลักเท่ากันนะคะเราสามารถใช้ตัวใดตัวหนึ่งเป็นตัวตั้งและอีกตัวหนึ่งเป็นตัวคูณได้นะคะการคูณสามารถสลับที่ได้นะคะเป็นการทบทวนความรู้อีกครั้งนะคะเมื่อเราเอา15เป็นตัวตั้งแล้วคูณด้วย12อันดับแรกเราจะใช้เลข2ที่หลักหน่วยคูณ15หลังจากนั้นก็จะใช้เลข1นะคะอยู่ในหลัก10มีค่า10คูณ15 อ่าเริ่มต้นก่อนเลยนะคะที่เลขสองสองซึ่งอยู่ในหลักหน่วยคูณกับสิบห้านะคะสิบห้าคูณด้วยสองได้เท่ากับสามสิบต่อมาเราจะใช้เลขหนึ่งที่หลักสิบนะคะซึ่งมีค่า10คูณกับสิบห้าสิบห้าคูณสิบความรู้เรื่องพหุคูณของสิบนะคะก็ใช้เลขหนึ่งคูณสิบห้าได้สิบห้าแล้วเติมศูนย์ต่อท้ายอีกหนึ่งตัว ผลคูณของ15บหคูณ1ิจะได้150หลังจากนั้นก็นำผลคูณของทั้ง2และ1มารวมกันได้180เป็นผลคูณของ12คูณ15พอจะจำกันได้ไหมคะอ่าลองดูอีกหนึ่งข้อ48่สิบแคูณสามสคูณส2นะคะ ตัวคูณนะคะเราจะเริ่มคูณที่หลักหน่วยคือเลขสอและถัดมาคือเลข3ซึ่งมีค่า30ในหลักสิบนะคะอ่าเราเริ่มที่เลข2ก่อนนะคะที่หลักหน่วย48่คูณด้วยสได้เท่ากับเก้าลำดับถัดมาเราจะใช้เลข3ที่อยู่ในหลักสิบมีค่า30นะคะเป็นตัวคูณ48่สคูณสาความรู้เรื่องเพ่าคูณของ10นะคะ ก็เอาเลข3คูณกับ48ได้144แล้วก็เติมศูนย์ต่อท้ายไปอีก1ตัวนะคะอ่าคำตอบที่ได้คือ48่สิบแปคูณสาเท่ากับหนึ่หลังจากนั้นก็นำผลคูณของ2และ30มารวมกันดังนั้น48่สคูณสาจะมีคำตอบเท่ากับ 1536ข้อต่อไป13คูณ142เราก็ตั้งด้วย142คูณด้วย13นะคะอ่าเราก็จะใช้เลข3ที่หลักหน่วยเริ่มคูณก่อนแล้วก็ตามด้วยเลข1ที่หลัก10 142คูณด้วย3ได้426 หลังจากนั้นก็ใช้เลขหนึ่งที่หลักสิบมีค่าเท่ากับสิบนะคะคูณกับ1 42ความรู้เรื่องเพาะคูณของสิบนะคะเป็นตัวคูณ1นึ่คูณหนึ่งได้142่งรนำศูนย์ต่อท้ายที่คำตอบข้อนี้ก็จะได้1420หลังจากนั้นก็นำผลคูณของสามและของสิบมารวมกัน ผลลัธ์ของ13คูณ142ก็จะได้เท่ากับ1,846นะคะเป็นผลคูณสำหรับประโยคสัญ,ญลักษณ์ข้อนี้อ่าคราวนี้คุณครูเพิ่มหลักของจำนวนให้มากขึ้น1,232คูณ36 เราก็ตั้ง1,232พนคูณด้วยสนะคะเราจะเริ่มเลขหที่หลักหน่วยเป็นตัวคูณอันดับแรกแล้วก็จะตามด้วยเลขสามซึ่งอยู่ในหลักสิบเป็นตัวคูณถัดไปนะคะเ,เริ่มที่เลขหก่อนหนึ่งพอ2คูณหได้เท่ากับ7,392หลังจากนั้นเราก็จะคูณด้วยเลข3นะคะเลข3ตัวนี้มีค่า30นะคะคูณ1,232 ความรู้เรื่องพหุคูณของ10ก็เอาเลข3เนี่ยคูณก่อนอ่าแล้วก็เติมศูนย์ต่อท้ายที่คำตอบอีก1ตัวก็จะได้36,960อ่หาหลังจากนั้นก็เอาผลคูณของ6และของ30มารวมกันดังนั้น1,232คูณ36นะคะจะได้ผลลัพธ์การคูณข้อน,นี้ก็คือ สี่5มสี่พันสามร้อยห้าสิบสองข้อต่อมานะคะ4,212ันสองรคูณห้าสิบเป็นตัวตั้งคูณด้วย52เราจะเริ่มที่หลักหน่วยคือเลข2เป็นตัวคูณก่อนอันดับแรกหลังจากนั้นก็จะคูณด้วย5ซึ่งมีค่า50เป็นตัวคูณในลำดับถัดไปนะคะเรามาเริ่มที่2คูณก่อนนะคะ สี่พันสองร้อยสิบสองคูณด้วยสองได้แปดพันสี่ร้อยยี่สิบสี่ต่อมาเราจะใช้เลขห้านะคะซึ่งอยู่ในหลักสิบมีค่าห้าสิบเป็นตัวควูณสี่พันสองร้อยสิบสองคูณด้วยห้าสิบจากความรู้ในการคูณด้วยพหุคูณของสิบนะคะก็ใช้เลขห้าเลขโดดตัวนี้นะคะคูณสี่พันสองร้อยสิบสองได้สองหมื่นหนึ่งพันหกสิบ แล้วก็นำศูนย์ต่อท้ายที่คำตอบอีกหนึ่งตัวดังนั้นผลคูณของ4,212คูณได้50จะได้2,1600หลังจากนั้นก็นำผลคูณของ2และของ5นะคะมารวมกันดังนั้น4,212คูณ52จะได้ผลลัพธ์เท่ากับ สองแสนหนเอ่าเป็นยังไงบ้างคะหลังจากคุณครูได้อธิบายและแสดงวิธีการหาผลคูณของจำนวนที่มีหลายหลักกับจำนวนที่มีสองหลักเนี่ยให้นักเรียนดูแล้วนักเรียนน่าจะพอ เข้าใจนะคะแล้วน่าจะสามารถทําแบบฝึกหัดได้นะคะขอให้นักเรียนตั้งใจนะลูกใครที่ยังสงสัยหรือว่ายังไม่ค่อยเข้าใจขั้นตอนไหนให้ย้อนกลับไปดูคลิปอีกครั้งหนึ่งนะคะค่อยๆทําความเข้าใจแล้วเจอกันในบทเรียนตอบถัดไปนะคะสวัสดีค่ะนักเรียนทุกคน